สวัสดีครับ วันนี้นะบิวซังก็อยู่ที่โยโกฮาม่านะ จังหวัดคานากาวะนั่นเอง ติดกับโตเกียวนะ เป็นปริมณฑลของโตเกียวนั่นเอง
สวัสดีด้วยนะ
มีคนอยากสวัสดีโดยที่ไม่ได้รับเชิญอยู่ข้างหลัง ในโยโกฮาม่าเนี่ยมันก็จะมีที่เที่ยวหลาย ๆ ที่เลยนะ อย่างวันนี้บิวซังก็มาเที่ยวที่ท่าเรือโยโกฮาม่า มาลงที่สถานีชื่อว่ามินาโตะมิไรนะ ด้วยสายโตคิวโทโยโกไลน์หรือถ้าเกิดใครที่จะมาด้วย JR Line นะก็ลงมาลงที่สถานีชื่อว่าซากุระกิโจได้ แล้วก็ลงมาได้เหมือนกันนะ ตอนนี้ข้างหน้านี้เขาก็จะมีการแสดงมีอะไรเงี้ย เป็น street performance นะ เดี๋ยวไปเดินดูกันรอบๆท่าเรือ เนี่ยอันนี้เขาจะมีสวนสนุกตรงนี้ด้วยนะ แล้วก็จะมีกระเช้าที่แบบว่าทุกคนจะเห็น ตอนคืนจะสวยมากเลยกระเช้าเนี้ย อันนี้นะก็เป็น street view นะ ก็คือถ่ายจากพื้นดินนั่นเอง ก็จะเห็นโรงแรมที่เป็นคล้ายๆใบเรือตรงนี้จำชื่อไม่ได้โรงแรมอะไร ตรงนี้ก็จะเป็นสวนสนุกที่เมื่อกี้เห็นอยู่จากข้างบนลงมานะ อันนี้จะย้อนแสงสักนิดนึงนะสวนสนุก ข้างหลังนี้ก็จะเป็นตึก Landmark Tower ตึกที่สูงที่สุดในญี่ปุ่นอันนี้ เสียค่าขึ้นข้างบนประมาณ1,000กว่าเยนนะจำไม่ผิด ในนี้จะมีบันไดเลื่อนโค้งๆด้วยนะ บันไดเลื่อนเป็นวงกลมนะ เข้าไปขึ้นกันได้ฟรี ตรงกันข้ามกับโรงแรมที่เป็นรูปใบเรือเมื่อกี้นะ รู้แล้วโรงแรมชื่อว่าแพนแปซิฟิโคนะ มันก็จะมีอันนี้กระเช้าสวรรค์ แล้วก็จะมีรถไฟเหาะอย่างนี้ที่สามารถวิ่งลงไปในน้ำได้เลย ข้างล่างมันจะมีน้ำตรง ถ้ามองอยู่ตรงนี้จะมีน้ำ ตอนนี้มองไม่เห็นเพราะมันย้อนแสง อันนี้ก็คือเป็นบริเวณหน้าโรงแรมแลนด์มาร์คทาวเวอร์นะ จะย้อนแสงนิดนึงมันจะดำๆ มันก็จะเห็นเป็น
อะไรรถไฟ
นี่รถไฟเหาะกำลังมานี่
มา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 ดูก่อน
นี่รถไฟ นี่รถไฟมาละ แล้วมันก็จะเนี่ยแล้วมันก็จะลงไปในรู ลงไปใต้ดินเลยนี่ ลงไปใต้ดินอย่างนี้เลยนี่ ลงไปในน้ำแล้วโผล่ไหนก็ไม่รู้ เอาโผล่มาฝั่งนู้นบิวซังเคยขึ้นมาแล้วครั้งหนึ่ง
เท่าไหร่
จำไม่ได้
ชอบกันเหรอ
ก็โอเค ตื่นเต้นตรงมันลงน้ำตรงนู้นก็เป็นCup Noodle Museum นะ ก็คือเป็นพิพิธภัณฑ์มาม่านั่นเอง เดี๋ยวว่างๆจะพาเข้ามาดูต้องจองคิวล่วงหน้า วันนี้ไม่ได้จองมาอันนี้เราก็เดินเข้ามาในสวนนะ ตรงเขตตรงท่าเรือนะ มันจะมีตึกแดงๆตรงนั้นมันจะเป็น Red Brick อะไรสักอย่างหนึ่งจำชื่อเต็มไม่ได้ แต่ว่าสมัยก่อนคือมันใช้เป็นโกดังเก็บสินค้า จริงๆมันจะมีสองฝั่งขนานกัน แล้วมันถูกทำลายไปฝั่งหนึ่ง คือใครอยากรู้ประวัติก็ไปหาเองใน Google แล้วกัน เพราะว่าจำไม่ได้ นี่เลยอันนี้ก็คือตึกแดงเลยที่บอกเมื่อกี้เดี๋ยวไปเดินข้างๆเที่ยวเล่นกัน อันนี้เราก็ถึงหน้าตึกแดงแล้วนะ วันนี้มีงานอะไรก็ไม่รู้เนี่ยเหมือนมีงานสตรอเบอรี่หรือเปล่าไม่แน่ใจเห็นมีสตรอเบอรี่
ตลาดสตรอเบอรี่อิจิโกะมาร์เก็ต
เหรอ
ใช่
ตลาดสตรอเบอรี่เหรอ
ไง อิจิโกะมาร์เก็ตเห็นปะ
ไปเที่ยวสิ
เฮ้ย คนโดดนั่น
อันนั้นก็เป็นเครื่องเล่นชนิดหนึ่งเหมือนกันที่แบบให้คนโดดดึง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 อย่างเงี้ย เดี๋ยวเข้าไปดูงานข้างในแล้วกันเผื่อจะมีสตรอเบอรี่ให้ชิมฟรี อันนี้คือความหวังของลมแรง
เดี๋ยว
ตอนนี้นะเขาก็จะมีให้เล่น
เรือนั้นมันหายไปแล้วอ่ะ
สเก็ตนี้ด้วยนะเป็นสเก็ตน้ำแข็งเสียค่าเข้าคนละประมาณ300 เยนมั้ง
โบลิ่ง
อันนั้นก็เป็นที่เล่นแบบดึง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 ตอนนี้เขาหยุดพักอยู่
ไม่
เนี่ยอันนี้เสียค่าเข้า1,000 เยน ดึงดึงสนุกไหมเนี่ย โหมันดึงดึง โอ้ยมีตีลังกาด้วย โหเล่นท่ายากด้วย เด็กคนนี้ใช่ย่อยโตไปนี้ต้องเล่นท่ายากได้แบบสวยสดงดงามแน่ๆเลย หมุนอีกทีสิอ่ะหมุนอีกทีอ่ะ ตีลังกา3ตลบเลยอ่ะ เดี๋ยวลองเข้าไปดูงานสตรอเบอรี่สักหน่อยสิดิวซังเป็นคนชอบสตรอเบอรี่อยู่แล้วด้วย
ไม่ยอมเลิก
ใช่ครับมันเป็นตลาดข้างใน
แล้วมาทำไมอ่ะ
นี่งานขายสตรอเบอรี่เอาสตรอเบอรี่ไปทำนู้นทำนี่ แต่ไม่สามารถเข้าถึงร้านได้เลยแต่ละร้านนึงเพราะคนมันแน่นมาก
นี่เรืออะไรพี่
อ่ะเราก็ออกมาแล้ว ข้างหลังก็คือบริเวณท่าเรือนั่นเอง อันนี้เป็นเรืออะไรก็ไม่รู้แต่เรือยักษ์มาก Drive Green Highway
นะ
จะรอไหนอันนี้คือเรือ
เรือลาดตระเวน
ลาดตระเวนเหรอ
ไหน
มันเขียนว่าจะเป็นโคสการ์ดตรงนั้นอ่ะ
อ๋อเหรอ
ไอ้เหี้ยนี่ใช่ไหมที่มันไปไล่เรือจีน
อ่ะตอนนี้เราก็อยู่ที่บริเวณตรงท่าเรือเรียบร้อยแล้วนะก็จะเห็นแบบว่าวิวเวิ้งๆไปตรงนี้เห็นฝั่ง น่าจะเป็นโอไดบะหรือเปล่าไม่แน่ใจอยู่ฝั่งนู้นนะ
รัฐบาลขึงๆอะเหรอ
สะพานขึงๆนั่นไม่ใช่ อันนี้ให้ดูแบบว่าวิวกว้างๆไปอ่ะ มีเรือแบบว่าให้นั่งเล่นได้ด้วยนะแต่ไม่รู้ว่าขึ้นตรงไหนเหมือนกัน รู้ว่ามันมีอ่ะ
ที่เรา
เนี่ยนี่คือไอ้ตึกแดงนะแล้วก็จะมี อะไรนะ Landmark Tower ตรงนั้นนะตึกที่สูงที่สุดในญี่ปุ่นนะแล้วจะมีโรงแรมที่เป็นรูปเสาก็
Happy birthday จบ
รูปเรือใบ แล้วอันนี้ก็จะเป็น สวนสาธารณะเขาก็จะแบบว่าจูงหมามาเดินเล่นกันมาถ่ายพรีเวดดิ้งกันตรงเนี้ย อ๋อเรือท่องเที่ยวเมื่อกี้ที่บอกว่าขึ้นตรงไหนมาขึ้นตรงนี้นี่เองเหรอเนี่ยคือขึ้นใกล้ๆนี่เองเลย
ตีตั๋วตรงไหน
อ๋อไม่เป็นเรื่องเที่ยวมาแบบเรือขนส่งก็คือนั่งไปอีก5 นาที10 นาที20 นาทีก็ราคาตามเนี้ย
ก็นั่งไปมินาโตะมิไร
ใช่ sea bus
5 ที350 เยน
เออ
นั่งไปอะไรอะโยโกฮาม่าเอกินิชิกุชิ เอ้ยฮิกาชิกุชิ600
600 เยน
เยน
ซึ่งเมื่อกี้เรานั่งรถไฟมาแค่100 กว่าเยนเท่านั้น
อ่า ยามาชิตะโคเอน
อันนี้เนี่ยเรือไปละ
แล้วยามาชิตะโคเอนมันอยู่ตรงไหนวะ
เนี่ยเดินกลับมาตรง Red Brick เลยเห็นไหมอาคารเนี่ยที่บอกว่ามันจะเหลือครึ่งเดียวเพราะอีกครึ่งหนึ่งถูกทำลายไง จริงๆสองด้านเนี่ยมันจะขนานกันกับฝั่งนู้นเห็นป่ะ แต่นี้มันถูกทำลายไปเลยเหลือแค่ครึ่งเดียว อันนี้มองมาจากมุมหนึ่งโอ้โหมองไกลๆมุมนี้สวยเจ มองเห็น วิว ที่มินาโตะมิไรได้รอบๆเลยคำว่ามินาโตะมิไรแปลว่าท่าเรืออนาคตนั่นเอง มินาโตะแปลว่าท่าเรือมิไรแปลว่าอนาคต
อ่าแสดงปัจจุบันก็ไม่ใช่ท่าเรือ
ถูกต้อง ตอนนี้นะเราก็มายืนอยู่ที่ชื่อว่าโอซังบาชินะโอซังบาชิก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆดาดฟ้าของท่าเรือนะก็คือเป็นเหมือนกับว่าเป็น terminal สำหรับขึ้นเรืออะไรอย่างเงี้ยอยู่ข้างล่างนะเราก็มาเดินเล่นบนนี้ได้เขาก็จะมีเป็นพวก landscape ที่แบบว่า ปรับสภาพให้มันดูสวยงาม เช่นนี้ ในกล้องอาจจะดูไม่สวยนะแต่ว่า มันจะมีเป็นคล้ายๆ เนินขึ้นขึ้นลงๆอะไรอย่างเงี้ย ถ่ายรูปแบบว่าเก็บวิวรอบๆโยโกฮาม่าตรงนี้ได้แบบว่าสวยงามมากเลย ถ้าไม่มีเรือมาบังนะวันนี้มีเรือมาบังนิดนึง ตรงนี้จะเป็น viewpoint อีก viewpoint นะที่ถ่ายรูปแล้วสวยงามนะ มันจะมีตรงนี้ด้วยมี คิงกับแหม่มแล้วก็แจ็คตรงนี้ด้วย วาดอยู่ที่พื้นตรงนี้ถ้าเกิดสมมติมาตอนแบบว่าโพเพเพจะสวยมากเลย ที่ขาดไม่ได้เมื่อเจอราวสะพานแล้วทุกคนจะต้องมา ติดกุญแจไว้แบบนี้ เสียงเด็กเมื่อกี้คือเสียงเด็กร้องไห้ลูกโป่งบินลอยไป จูบกันจูบกันโอจูบกันโอ้จูบกันใหญ่เอา ดูที่บนโอซังบาชินะก็จะมีพวกว่า เล่นกล้องทั้งหลายนะก็จะมาตั้งขาตั้งกล้องถ่ายกันแบบว่ามุมโยโกฮาม่าจากมุมเนี้ยจะสวยยิ่งยิ่ง คือในปฏิทินหรือในนิตยสารอะไรเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะมาถ่ายจากมุมตรงเนี้ย เราจะเห็นวิวด้านนี้เลย นี่เลย ตุลลี่กำลังตั้งกล้องถ่ายอยู่เนี่ย
นี่ต้องบอกเจี๊ยบบอกว่า
นี่ไงวิวตรงนี้ไงที่ทุกคนเขามาถ่ายกัน
มีเรือลำนี้มันเกะกะจริง
ถ่ายรูปลงนิตยสารจะเห็นวิวแบบนี้เลย นี่เราให้ Landmark Tower นี่เป็นแบบจุดศูนย์กลางเลยนะนี่ มีหน้าแล้วทำไมวันนี้คนถึงถ่ายเยอะนะ เพราะนี่เหตุผลก็คือนี่นี่เอง เดี๋ยวซูมไม่ได้ นี่เลย ถ้าเราซูมเข้าไประหว่างตึกตรงนี้นะเราจะเห็นภูเขาฟูจินั่นเอง เห็น อยู่หลัดๆมาตรงนี้อันนี้คือภูเขาฟูจินั่นเอง วันนี้ยังเห็นไม่ค่อยชัดนะถ้าเกิดวันไหนเห็นชัดๆมันจะสวยมากเลยตรงนี้ฟูจิเนี่ย วิวฟูจิจาก มินาโตะมิไร
เนี่ย
จากมินาโตะมิไรนะบิรุซังก็เดินมานิดนึงนะก็จะถึง Chinatown หรือว่าเป็นเมืองของคนไทยเองเพราะ Chinatown ก็คือชาวหน้าไทยนั่นเองเราจะเห็นชาวหน้าไทยเยอะแยะเลย
ดูหน้าประตู
ชาวหน้าไทยตอนแรกเราต้องผ่านซุ้มชาวหน้าไทยตรงนี้ก่อน อันนี้ภาษาญี่ปุ่นอ่านว่า ชูคาไก่หรือว่าสำเนียงไทยคือชูขาไก่นั่นเอง ชูขาไก่ก็แปลว่า เมืองคนจีนนั่นเอง
สิงโต
โอ้นี้แบบว่า สิงโตโตโลกหัวเม่ง
บาบักอ่า
ในชูขาไก่เนี่ยนะหรือว่าในชาวหน้าไทยเนี่ยนะเขาก็จะมีแบบร้านอาหารจีนที่มีชื่อเสียงหลายๆร้านเลยนะตรงนี้ แล้วที่แบบว่าเป็นที่นิยมกันคือจะเป็นมันจูคำว่ามันจูก็คือเป็นซาลาเปานั่นเอง ส่วนซาลาเปาไส้เนื้อไส้หมูอะไรเนี่ยก็จะแล้วแต่ว่าร้านไหนทำอะไรอร่อยนะ อันนี้แค่ดูรอบๆไปก่อนบรรยากาศนะก็จะเป็นแบบว่าร้านขายของจีนมี เครื่องจีนเครื่องยาจีนอะไรแบบเยอะมากเลยคล้ายๆเยาวราชบ้านเราอย่างนี้แหละ
เอ๊ะคุณยายเคยพามาใช่ไหม
ไม่เคย โอเคเสียงโอ้เสียงใกล้
โอ้นี่แบบว่าร้านขายของอาหารเยอะแยะมากมาย โหนี่แบบกินไม่อั้น 3,240 เยนได้กินแบบนี้เลย
ไม่เอา แหม
โหนี่แบบว่าเขาทำ ซาลาเปาทำอะไร กันอย่างนี้เยอะแยะเลยนะ อันนี้คล้ายๆภัตตาคารจีนหรือเปล่าหรือว่าโรงแรมจีนก็ไม่รู้แต่ว่าดูแล้วจีนจีนเหลือเกินดูแล้วเหมือนอยู่ในเมืองจีนมากเลย
ภัตตาคาร
โหได้กลิ่นนี่แหละได้กลิ่นอะไรนะเกาลัด
เก๋าลัด
ไหน
เกาลัดคั่วได้กลิ่นเลย
ไหนต้องชื่อเนาะ แต่ละ
เอาไหมล่ะ
เออพัน เออพันกว่าเยน
กินก็ได้นะ
นี่นะร้านนี้นะก็ขายอะไรก็ไม่รู้นะแต่อ๋อขายเสี่ยวหลงเปาจากเซี่ยงไฮ้นี่ไงเซี่ยงไฮ้เสี่ยวหลงเปานั่นเองแบบว่าดังมากกูนาวิดูต่อคิวยาวมากอีกแล้ว
Ranking number one
จริงเหรอ
คูลูนาบี
เออใช่ใช่ใช่เขาเขียนไว้ตรงนั้น แปลว่า rank number one เลยนะ
อันดับหนึ่งนะเนี่ย
ร้านนี้ ชางไฮ เสี่ยวหลงเปา อันนี้ก็คือเป็นภัตตาคารจีนอีกเหมือนกันนะ
โอได2,500มีเป็น
โอ้นี่ดูแบบว่าขายพวกเครื่องรางของขลังคนจีนด้วย อันนี้ก็เป็นภัตตาคารอีกแล้วส่วนใหญ่เป็นแบบหนักไปทางภัตตาคารนะในชาวนาไทยไชน่าทาวน์เนี่ยนะ แลดูคล้ายๆฮ่องกงหรือว่าเมืองจีน นิด
เบียร์
ๆนี่เราก็มาอีกซอยนะก็จะมีแบบซอยเล็กๆนะ รอดประตูซุ้มเข้าไปก็จะมีอาหารขายแบบว่ายิ่งซอยเล็กนะอาหารจะยิ่งอร่อยและจะไม่แพงเท่ากับซอยใหญ่ๆ โอ้ดูร้านนี้แบบว่าขายหูฉลามแบบว่าจานเล็กไปถึงจานใหญ่นู่นเลยแถมยังมีเป็ดมีติ่มซำน่ากินมากๆ วันนี้ก็จะมีแบบว่าขายพวกลกซิ่วหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย โอ้ร้านนี้ขายเป็ดปักกิ่งแบบว่าเอาเป็ดมาแบบห้อยๆตรงนี้เลยอะ1ตัว 7,800 เยนถ้าครึ่งตัว 4,000 เยน
ถ้าซ้ายเราจะเดินวงกลมไง ถ้าด้านขวาเราก็เดินกับหลักโน้นนะ
กลับทางเดินดีกว่ากลับทางเดิน
ตอนนี้เราก็แบบมีแต่ร้านอาหารเราก็กำลังจะเลือกอาหารอยู่นะแบบ มันเยอะมากจนแบบว่าเลือกไม่ถูก ละลานตาไปหมด
บุ้ง
นี่เขาก็จะมีร้านแบบว่าหมอดูสินแสอย่างนี้ด้วยดูลายมงลายมือจริงๆบิวซังก็อยากจะดูนะแต่ว่ากลัวฟังไม่ออก ประมาณว่าถ้าเกิดสมมติเขาบอกว่าอ๋อตอนนี้คุยกำลังพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกราหูกำลังอมพระอาทิตย์อยู่อะไรเงี้ยมันไม่รู้ความหมาย
โต๊ะตุน หมูแดงหมูแดง
ในหมูแดง
หมูแดง
หมูแดงอะไรที่มันหินแดงชัดๆเลยหมูแดง แล้วก็ผ่านมาก็จะมาเจอกับศาลเจ้าจีนนะ มาไหว้เจ้าตรงศาลเจ้าจีนได้แบบดูจีนมากข้างในแบบว่าทองคำแบบเหลืองอลาม อูนี้แบบซาลาเปาแพนด้า นี่น่ารักดีอ่ะ
เนี่ย
นี่น่ารักดีซาลาเปาลูกแพนด้า แหมดูแล้วแบบบรรยากาศจีนมาก
ที่ทำไป
いいです。
อ๋อนี่คือเขาทำ
これで硬いとこで真ん中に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 穴穴穴を開けてです。蜂蜜塊お願全部そのまま手で伸びる伸びる伸びる、伸ばして伸ばして少し少し蜂蜜塊お願16,384本手で作ります。これおかしが韓国昔王様四様徳川家康様福沢諭吉様豊臣秀
อะไรวะ อะไร
頭いいです。様が食べたデザートお菓子、日本語名前は竜のひげ、中国名前は龍须糖、韓国名前はクールタレです。めっちゃうまいです。1、2、バイバイです。2たす2は4です。4たす4は8です。8たす8は16、16、16は32、32、32は64、64、64、128、200、256、500、512。これが1000、1024、2000、2048、4000、4096、8000、8192、蜂蜜塊おねが全部そのまま手で16,384本手で作ります。
อะไร โอ้ทำให้เป็นหมื่นเส้นจากเส้นเดียว
じゃあ16,000本近く見て、こっち。じゃあハイライト。
ไหนมาใกล้ๆสิ
ハイライト見て、そうです。じゃあ見てください。いやー、16,000本。数えてよ、数えて。さあ、1、2、3、お嬢さん見てください。いやー、これです。
เป็นใหญ่ๆอย่างนี้เลย
これが髪の毛とより細いから、そんなにあまり甘くがないですけど、これが全部。
บิวซังก็มาเสร็จที่ร้านนี้นะชื่อร้านอะไรไม่รู้อ่านไม่ออกนะเป็นแบบทาเบโฮไดราคา 1,980 เยนนะกินได้ทั้งหมด
ยังไง
138 อย่างตามนี้
ชื่อร้านคาริว
ร้านอะไรนะ
คาริวฮันเซน
อ๋อร้านคาริวฮันเต็นนะก็อิ่มมากๆกินแบบว่าจนแม่ค้าคุณพนักงานเสิร์ฟเข้ามาบอกว่าคุณจะกินหมดเหรอคะเนี่ยที่สั่งเยอะขนาดเนี้ยถ้าเกิดกินไม่หมดนี่ปรับเงินนะคะเฮ้ยไม่เป็นไรไม่รู้จักบิวซังซะแล้วมันคือถังขยะ
พอเรากินเกลี้ยงเขางง
เวลามาเสิร์ฟปุ๊บมันก็เหมือนเทลงถังขยะคือเสิร์ฟปุ๊บมันก็หมดเสิร์ฟปุ๊บก็หมดมาไม่ทันอีกต่างหากคนขายเอื่อมเหมือนกัน เอาวันนี้บิวซังก็ปิดคลิปตรงนี้แล้วกันจบที่ชูขาไก่หรือชูขาไก่แล้วกันย่านไชน่าทาวน์หรือว่าชาวหน้าไทยนั่นเองคลิปหน้านะจริงๆแล้วนะตรงนี้มันก็มีอะไรให้ดูเยอะแยะมากมายก็มาเดินเดินเล่นแหละบิวซังถ่ายให้ดูแค่ประมาณเป็นจิ้มจิ้มแบบว่าเป็นออเดิร์ฟสักนิดนึงคราวหน้าบิวซังจะพาไปไหนนะไปกินอะไรติดตามตอนต่อไป
ด้วยกัน